เชิญท่านนิคมบุญวิเศษครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายนิคมบุญวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยกระผมขอหารือท่านประธานดังนี้ครับ เนื่องด้วยคณะกรรมการสาขาพรรคพลังปวงชนไทยนะครับสาขาจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ลงพื้นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้ใหญ่บ้านสุชาติพรหมมูล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลโคกมนอำเภอ น้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นตัวแทนยื่นเรื่องราวร้องทุกข์ เนื่องจากทางหลวงชนบทสายบ้านดงมะไฟหมู่ที่ห้าตำบลโคกมนอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เชื่อมต่อกับบ้านดงสะคลานหมู่ที่เจ็ดตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรมีสภาพเก่าทรุดโทรมโดยทางหลวงเส้นนี้เป็นเส้นทางเศรษฐกิจเชื่อมต่อระหว่างอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์กับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเพื่อขนส่งพืชผลทางการเกษตรครับท่านประธานครับและการสัญจรไปมาและเป็นเส้นทางไปกลับของนักเรียนโรงเรียนโคกมนจากสภาพความทรุดโทรมทรุดโทรมนะครับขาดการบำรุงรักษาเนี่ย พอฝนตกลงมาครับเป็นหลุมเป็นบ่อครับเกิดอันตรายกับผู้สัญจรไปมานะครับ ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านได้ร่วมกันสละทรัพย์คนเล็กคนน้อยครับเพื่อซื้อหินคลุกและก็หินลูกรังมาซ่อมแซมเพื่อใช้ใช้สัญจรในการไปมาได้อย่างชั่วคราวนะครับจึงขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณานะครับโปรดนำงบประมาณลงไปช่วยเหลืออาจจะเป็นการลาดยางแอสฟัลติกนะครับหรือทำถนนคอนกรีตเสริมเหล็กระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับ เป็นเรื่องของการติดตามผลการหารือนะครับผมได้หารือไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ เก้า เดือนกับ สิบสาม วันครับท่านประธานครับจากกรณีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดสรรงบประมาณเพื่อปรับปรุงระบบคลองส่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยค้อเหนือบ้านวังสัมพันธ์ตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคใช้ในการเกษตรครับ มาจนถึงวันนี้ครับยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นครับจึงขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยติดตามเร่งรัด ในเรื่องดังกล่าวด้วยครับกราบขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณครับ